ถ้าเราเจอเมฆหมอกเราจะไปเชียงคาน อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราเจอนะคะ เราก็เลย จะพาทุกคนไป เชียงคาน
เออใช่มันเหมือนเครื่องบินคิดถึงเครื่องบินจังแล้วก็โพสต์ลง
น่ารักเนาะ น่ารักปะ เครื่องบินเมฆก้อนนั้นนะอุ๊ยมันหายไปแล้วตอนแรกมันมันเหมือนเครื่องบินมากเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะกลับมาชายแดนไทยลาวอีกครั้งหนึ่งนะตีตอนแรกนครพนมครั้งนี้มาเลยเออแม่น้ำโขงเหมือนกันด้วยคลิปหน้าเจอกันนะคะน่านหลวงพระบาง
แต่น่านไม่มีน้ำโขง
อันไม่มีเหรอ คนลาวทุกคนคะสบายดีทุกคนสบายดีก็เดี๋ยวคลิปหน้าอ้ายจะไป
ไม่ใช่เธอไม่ใช่อ้าย
เอ้ยจะไปแอล
เอ้ยสิไป
เอ้ยสิไป
เลาะ
เลาะลาวกันก็
ดูจำพอกันเด้อ
เราจะ
เอาคนลาวจริงป่ะน่ะ
อันเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะก็สิไปลาวเนาะอันกดติดตามพลอยแหน่เด้อ จังพ้อกันเนาะขอบใจเด้อ
ขอบใจไล่เด้อ
โดยโดยโดย
เขาบอกว่าตรงแม่น้ำเนี้ยเพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์หลังหลังจากสถานการณ์คลี่คลาย ก็มันก็เริ่มกลับมาท่องเที่ยวได้บ้างแล้วนะคะทุกคน คิดถึง
คิดถึงใคร เอามันจะคิดถึงกูทำไม
ไม่ถึงภูเขาข้างหลังอะไม่ได้ไป
ชี้ก็ชี้เฉียดเฉียดไปสิ
ตรงนู้น
เออ
ลายมือสวยจัง การที่เรามาเที่ยวเนี่ยเวลาที่เราคิดถึงใครหรืออะไรนอกจากที่เราจะตะโกนบอกเขาแล้วอ่ะเราสามารถเอาทรายเนี่ยมาเขียนระบายความในใจเป็นตัวใหญ่ๆก็ได้ ก็ไหนๆทั้งทริปเราก็พูดถึงการแบบคิดถึงใครสักคนเนาะอกหักมาเที่ยวหรือแบบในช่วง lowseason แบบเนี้ย หรือมาเที่ยวในที่ที่แบบโหเพิ่งมาเปิดแล้วบางที่โรงแรมก็เต็มโฮมสเตย์ก็ไม่ได้เปิดร้านคาเฟ่ก็ไม่ค่อยจะมีช่วงนี้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามัน มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ ไม่รู้ว่ะคือคือด้วยความที่ว่าเราอะเคยสงสัยว่าแบบตอนที่เราเล่นหนัง lowseason ใช่ไหมแล้วก็แบบ
มันช่วยได้จริงเหรอวะ
เอ๊ะ มันช่วยได้จริงเหรอวะกับการเที่ยวแบบเที่ยวเพื่อลืมใครสักคนอะไรเงี้ยหรือเที่ยวเพื่ออกหักเราต้องไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือเคยมีแต่แบบ สอบเสร็จเครียดเราไปเที่ยวแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า เออการที่แบบ ต้องการลืมใครสักคนบางทีการท่องเที่ยวก็เป็นเหมือนยาตัวหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกัน
มันไม่มีใครลืมใครได้หรอกเว้ย แล้วก็มันไม่ได้ช่วยให้เราลืมได้
เออ
แต่ว่ามันแค่ทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น ว่าเรายังต้องการเขาอยู่ไหม
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ได้ใช้เวลาคิดกับตัวเองมากขึ้น
ใช่
ได้ไปเจอคนใหม่ๆที่ใหม่ๆ ไม่ต้องมาอยู่ห้อง ก็อาจจะเป็นแบบหนีไปไกลๆเลยก็แบบ
ใช่
ฉันจะดีขึ้น ฉันจะไม่ได้ลืมแกหรอกแต่ฉันจะรู้สึกให้น้อยลง อันนี้ก็คือการเที่ยวเชียงคานแบบ new normal ทำไมเชียงคานมันเหงาขนาดนี้วะสี ตอนแรกแบบไม่มีคนเลยแบบคนน้อยมากตอนนี้แบบเริ่มแบบคึกคืนขึ้นมาแล้ว นี่ตัวอะไร
กินได้เลยทั้งตัวอืม
มันกินทั้งตัวเลยเหรอ อ๋อไม่ทั้งปอก
เคี้ยว
ทั้งปอก
ก็เคี้ยวให้ถูกมุมสิ เข็ม
ได้หมูยอด้วย
นี่คือสอง คำนึง
อร่อยว่ะแก
อืม อืม
สาย
เย้แต่งหน้ามา สวัสดีทุกคน หมดแล้วเหรอ
ของเธอหม้อนึงเอาจานมา
สวัสดีตีตื่นนานยัง
ตื่นนานแล้ว
แป๊บไปภูทอกแป๊บหนึ่ง
ทางขึ้นมันง่ายไหม
ง่าย
ฝนมันตกนะ
นี่จะเป็นทริปแรกของเราที่มาเที่ยวป่าแล้วเราแต่งหน้านะจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องทาลิปเพิ่มด้วยนะ
ซีดเหรอ
สิ
ได้ค่ะ
ฉันดำขึ้นเลยเมื่อวาน
คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ตอนเนี้ยเนี่ยบอกว่าอันนี้แต่งแล้วเหรอ
เติมลิปทำไมในกล้องไม่เห็นเหรอ
แต่งทุกอย่างเขาไม่เติมลิปนี่ก็งงเหมือนกันนะ
ก็มันกินข้าวก่อน
ไม่กินนะ
อ๋อมีเหตุผลรองรับ
ใช่ เดี๋ยวมีคนบ่นเราอีกไม่ยอมแต่งหน้า
ไม่สิเพราะว่าฉันน่ะถ่ายรูปหน้าสดกับอีตีบ่อยมากไม่ยอมแต่งหน้า
ใช่เราก็ไม่สีแต่แกชอบว่าเราไม่แต่งหน้า ทุกคนคะ เรารู้สึกว่าผู้ชายอ่ะจะชอบผู้หญิงไม่ต้องแต่งหน้าเว้ยเพราะขี้เกียจรอแต่งหน้า แต่ตีอ่ะชอบสั่งให้เราแต่งหน้า
จะลื้อเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ เราจะลือเรื่องนี้ ถึงแม้เราจะทะเลาะกันก็ตาม
<laughs>
เราก็จะลือมาทะเลาะใหม่
ถ้าไม่แต่งหน้าถ้าเราถ่ายรูปอะก็ต้องห้ามบอกว่าหน้ายังไม่สวย
อันนั้นมันถ่ายเล่นเราแค่บอกว่าตรงนี้หน้าถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายเพราะเดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อน แล้วมันผิดตรงไหน
ก็นี่ก็ถ้าแต่งหน้ามาเลยได้ถ่ายเลยนะ
ก็ ใครจะไปรู้ว่าจะถ่ายรูปเราไม่เข้าเราไม่ถ่ายรูปอยู่แล้วไง
ฮะเราไม่ถ่ายรูปอยู่แล้วไงฮะ
เราไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่แล้ว
ไม่จริง
จริง
ถ้าถ้าถ่าย
หยุด หยุดนะหยุดพูดเดี๋ยวนี้
ตีไม่ต้องไปเถียงละ
กินข้าวไปเลยไหม
เออกินข้าวเลย เราจะมีเวลาน้อยลง
สีดอกไม้สวยอ่ะ
ลำบากกูมาเก็บอินเสิร์ตอีกไหนวะดอกนี้ก็ได้อ่ะ
ภูเขา
เออเป็นคลื่นอย่างเงี้ย ใช่
แต่ตรงนั้นน่ะฝนจะตก
ใช่ไหมมันคือที่เราเคยมา เมื่อสามปีที่แล้วกับพี่เปรมที่ทดลองอะ
หมายถึงที่นั่งตรงนี้นะ
ใช่ปะ ฉันว่าตรงนี้เลยเว้ยเพราะตอนจำได้ว่าตอนนั้นตอนเย็น แล้วก็พูดคำพูดเท่ๆ
ความสุขของการมาเที่ยวก็คือการได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ
แล้วการเที่ยวตอนนั้นน่ะตอนติ่งติ่งผมติ่งตอนนั้นกับตอนเนี้ยมันต่างกันไง
มันต่างที่ตัวเราที่เราโตขึ้นด้วยแหละเพราะตอนนั้นก็คือแบบ
พลอยเริ่มเหมือนมินเนี่ยนขึ้นไปทุกทีแล้วเนี่ย
มาแล้วนะ มาแล้วนะ หรือไม่ต่างวะแกหรือฉันยังเหมือนเดิมวะแกคิดว่าไงต้องถามแกว่าฉันต่างหรือเปล่าตัวฉันเองแต่ว่ารู้สึกว่าพอหลังจากเรียนจบอะมันก็แบบโตมากขึ้นมันต้องทำงานใช่ไหมมันมีความสำคัญมากขึ้นแบบว่าฉันอุตส่าห์หาเวลามาเที่ยวได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หลังจากสถานการณ์ไวรัสเนาะมันก็ไม่ได้ออกไปไหนมันนานมากแบบสองเดือนได้ปะแล้วอันนี้น่าจะเป็นเป็นทริปแรกหลังจากที่เราโดนกักตัวก็รู้สึกว่า มันโล่งเนาะมันแบบสบายใจก็กลับมาเที่ยวได้เหมือนเดิมก็ดีใจอยากให้ทุกคนที่เที่ยวเอออันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากเที่ยวเพื่อรักษาธรรมชาติให้มันอยู่ได้นานที่สุดคือถ้าเมื่อก่อนเราก็คงเที่ยวแบบเอาสนุกเอาแบบเอามันไปกับเพื่อนไปลุยแต่พอเราเที่ยวเยอะๆเรารู้สึกว่าเราเริ่มรักธรรมชาติแล้วพอเห็นความเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีนู้นใช่ไหมตอนสี่ปีที่แล้วแล้วพอกลับมาเราเห็นภูทับเบิกอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเราก็รู้สึกว่า อยากให้มันคงอยู่ไว้อย่างนั้นเมื่อเหมือนเมื่อสี่ปีที่แล้วจังเลยอะไรเงี้ยแบบก็อย่างที่ว่ากันก็คือมันสวยมันก็ต้องมีคนไปเยอะอยู่แล้วก็แต่ว่าอยากให้คนที่ไปอ่ะช่วยกันรักษาแบบความสะอาดรักษาธรรมชาติเนาะเพราะธรรมชาติก็ให้ความสุขกับเราแล้วก็ควรจะรักษามันเอาไว้เพื่อที่จะยืดหยุ่น ความสุขที่เราหาได้ง่ายๆมากให้มันยาวต่อไปนะคะทุกคน ใครที่อยากจะลองมาเที่ยวใครที่เครียดจากงานเครียดจากแบบกักตัวมานานอยากมาเที่ยวก็ลองมาดูได้นะคะภูทับเบิกก็เป็นสถานที่ที่ที่มาได้ใกล้กรุงเทพห้าชั่วโมงเนาะแล้วใครที่มีเวลาว่างมากขึ้นก็ลองมาเลยมาเชียงคานดูก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนกลับมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวไทยเนาะจะได้คงอยู่กับเราไปนานๆนะจ๊ะทำให้เป็นรายการวะแกไม่เป็นรายการสิไปละไปบาย เออแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการที่เราเปลี่ยนไปแกขอพูดก่อน คือเรารู้สึกว่า ไม่อยากช่างไม่มี <laughs> ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยอะ
เรื่องอะไร
เรื่องที่